ตั้งแต่ผมเกิดมาจนอายุปานนี้แล้ว ผมกำลังเห็นแมงดาวางไข่เด้อครับ แต่ผมเห็นฮังมันหลาย เห็นไข่มันหลายหม่องแล้วล่ะ แต่ว่าบ่เคยเห็นตัวมันอยู่กับไอ้ไข่มันแบบนี้ นี่เป็นครั้งแรกของชีวิตเลยครับ ที่ผมเห็นแมงดาตัวเป็นๆวางไข่ โอ้ จะเป็นโชคดีหลาย เกิดมาบ่เคยเห็นจักเทื่อ เห็นแต่ไข่มันอยู่บนต้นไม้จังซี่ล่ะ อยู่นำกอข้าวนำหยังซั่นนะ แต่นี่เห็นแบบจะๆเลยครับ โอ้ จะเป็นโชคดีครับ โชคดีมากเลยเห็นแมงดาวางไข่ตัวเป็นๆ โชคดีมากเลยครับพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกในชีวิต สวยงามขนาดเลย โอ้ แมงดาวางไข่ นี่แล้วที่มาของคำว่าแมงดาวางไข่ ครั้งแรกของชีวิตเลยพี่น้องเอ้ย จะเป็นตื่นเต้นหลาย โอ้ แมงดาวางไข่เป็นแนวนี้ตัวนี้ บ่เคยเห็นจักเทื่อ พี่น้องคนใดบ่เคยเห็นก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ส่วนมากจะเห็นแต่ไข่มันนำกอข้าวนำหยัง แต่คราวนี้มันมีทั้งโตทั้งไข่เลยครับพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง นี่แหละ แมงดาวางไข่เป็นแนวนี่แหละ ถ้าผู้ใดบ่เคยเห็นโตเป็นๆ แต่ส่วนมากจะเห็นแต่ไข่มันครับ มื้อนี้เจอสองฮังแล้ว แต่ว่าปล่อยไว้ ปล่อยไว้มันออกแม่แพร่ลูก เพราะว่าน้ำมันค่อนข้างจะเยอะ รอระบายน้ำออกอยู่ บังเอิญที่แปลงนี้เป็น บังเอิญไอ้ไม้แปลงนี้เป็น K7 ผมเอามาลงที่ลุ่มนี่ กันบ่ให้มันล้ม บัดนั้นมันก็ยังล้มอยู่ แต่ผมพยายามสางออกแล้วเห็นบ่ โล่งเลยเห็นบ่บัดนี้ ถ้ามันสางไว้แบบนี้ก่อนฝนมานี่ จั่งใดก็บ่ล้มครับ พอดีผมบ่ได้สางไว้ หันมาสนใจแมงดาอีกคือเก่าครับ โอ้ย จะเป็นตื่นเต้นหลาย โอ้ย สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย แล้วผมจะจัดการจั่งใดดีกับแมงดาตัวนี้ครับพี่น้อง เอาไปป่นดีบ่น้อ <laughs> หรือจะไปป่นดีวะ หรือจะปล่อยให้มันฟักไข่น่าจะดีกว่า ให้มันออกแม่แพร่ลูกให้ไข่มันเยอะๆ เหลืออีกแถวเดียวพี่น้อง จบแถวนี้ก็สิเหลือแถวนี้ แถวสุดท้าย อันนี้เหลืออีกครึ่งแถว บ่ถึงครึ่งดีดอก เดี๋ยวก็จบละ โอ้ น้ำอลังการเลยปีนี้ หลายปีมาแล้ว กำลังมีน้ำอลังการตอนนี้แหละครับ ฮอยสางไปมันฮอยแต่งแล้ว ถ้าแต่งไว้จังซี่นะ รับรองบ่โค่นครับ อันนี้น้ำหนักมันเยอะ พี่น้องก็เบิ่งติ ขนาดแต่งไปรอบนึงเด้พี่น้องเนี่ย แต่งไปรอบนึงแล้วครับเนี่ย มันก็ยังเป็นพุ่มขนาดนี้ แต่บ่แต่งจะขนาดไหน อันนี้แต่งไปแล้วรอบนึง นี่รอบที่สองกำลังแต่ง บัดนี้แต่งสูงเลย เพราะว่ามันมีน้ำ ย้านความชื้นมันสูงหลาย ความชื้นน่ะมันสูงเกินแล้วตอนนี้ ผมบ่ไว้ใจแล้ว จั่งใดก็ต้องแต่งให้มันโล่งไว้ ให้มันเบาไว้ สวยงามขนาดพี่น้องเอ้ย เป็นภาพที่สวยงาม ครับ สำหรับคลิป แมงดาวางไข่ก็ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องเอ้ยส้มเอารับส้มเอาครับ ขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมด้วยครับเด้อขอบคุณครับ สวัสดีครับ